สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
นาคาพยากรณ์งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ให้เลขเด่นในตาราง 1 4 5 3 7 ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เลขเด่น 6 3 เข้า 2 ตัวบน นำเลขเด่นนาคาพยากรณ์จัดเป็นชุด 2 ตัว 1 3 1 4 1 5 1 7 3 4 3 5 3 7 4 5 4 7 5 7 นำเลขเด่นนาคาพยากรณ์เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุด 3 ตัว 5 1 7 ชุด 2 ตัว 1 5 1 7 7 1 5 4 5 7 เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคมีตัวเลขชนกัน 3 ตัวคือ 3 4 5 เทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง ชนกับชุด 3 ตัว 3 7 5 ชุด 2 ตัว 3 1 3 5 3 7 เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุด 2 ตัว 3 1 3 4 3 7 5 1 5 4 5 7 เทียบชนกับเลขประชานิยมชนกับชุด 2 ตัว 4 3 4 7 5 3 5 7 เทียบชนกับแม่จำเนียนชนกับชุด 2 ตัว 1 4 1 7 1 5
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ